กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมเนี่ยสามก๊กใหม่ล่าสุดมีภาษาไทย store ไทยมาแล้วเนี่ยพร้อมโค้ดแจกปรึบเลย ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้เธอเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธนี้เว็บไซต์โลคาบา PUBG Free Fire RoV มีชั่นทุกวัน Honkai ด้วย Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายเนี่ยฝากไปด้วยสำหรับดากอนไลจ้านะใช้แค่เพียง ID Plus หรือแอปแดงตัว A ของมันนะแล้วก็ Gmail ได้หมดเลยครับผมรับเติมทุกแพ็คเลยแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางรับหมดทุกแพ็คเลยนะใครเล่นอยู่ก็รับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะเซิร์ฟเวอร์เล่นใหม่นะ ของเจ้ายุทธภพนะเติมกับแพ็คเรารับรองยิ่งถูกปลอดภัย 100% แน่นอนรับผิดชอบทุกแพ็ค ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวอทอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ ไปลุย เกตก่อนเลย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อะไรอะ เดี๋ยวมันอัปเดตเหรอ มันอัปเดตเลยตอนจะอัดคลิปวะเนี่ย <laughs> แป๊บนึงนะฮะ น่าจะอัปเดต เอา นี่ไงเซิร์ฟ2มาพอดีเป๊ะเลย <laughs> เซิร์ฟ1เต็มเฉยงงเลยว่ะ เนี่ยก็ตั้งชื่อเลยครับ มีหลายภาษาแล้วก็เลือก นี่แหละ เฮ้ยมันไม่ให้ว่ะ มันต้องให้ไปตั้งแก้ในนั้นนะครับผม ไม่เป็นไรเราค่อยไปแก้ตั้งชื่อเอาแล้วกันนะ เอา แจก โจโฉเลยเหรอ อ้าวอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยสวย ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับล่าสุดเลยนะฮะ ใครชอบแนวสามก๊กก็ไม่ควรพลาดนะฮะ ดูย นี่ท่าแรกเลยครับเสียบไป โชว์นะ โจโฉมีปีกนะครับผม อย่างกับโมเดส <laughs> บินได้ <laughs> เนี่ย skill 2ครับผม ก็มี3 skill ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะจะไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม เฮ้ยภาพสวยเลยโอ้ย ดาบยักษ์พิชิตมาเนี่ย เอา skill 2ไปก่อนลูก เอาต้องกดตรงนี้ด้วยนะ อย่างเงี้ย มาแบบแนวลายเส้นเลยครับผม ไอฉากเปิดกระชาเหมือนสามก๊กแฟนตาซีเลย <laughs> โคตรคือนะ มาตัวนี้ตัวใหม่เนี่ย เสียวเฉียว แนะนำมาตัวนี้ จัดทัพนะฮะ อันนี้เราชื่อเตียวโตะตามจริงเราต้องชื่อโจโฉนะ มันเหมือนโจโฉมากนะมันชื่อเตียวโตะได้ไงวะ ภาษาไทยเนาะแปลทรานสเลท นี้ 1-2 ครับผม นี่เหมือนสามก๊กแฟนตาซีเลยวะ แต่ไม่ใช่นะครับคนละแบบ อันนี้ภาพสวยจัดเลย อันนี้ก็ยิงครับผมอันนี้ตีหมู่นะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ยิง กระโดดยิง skill 2นะฮะ แจกตัวมีปีกเหมือนกันนะฮะ ไปเยี่ยงเขาให้ ย้ำเลยนะเวอร์ชั่นใหม่นะนี่ อันนี้ก็ถ้าไม่ตาย อันนี้เชิงแรงเว้ย เพิ่ม โทสะเร่งเกรดตัวเองอีก ก็อ่าน skill ได้นะครับอันนี้ก็ นี่ให้อัปเกรดแล้วนะฮะเจาะทะลุ ก็คืออัพ ขั้นเองฮะ เป็นสีเขียว ลุย แล้วนี่คูณ2อัตโนมัติตอนนี้ใช้ skill ได้แล้วครับผมง่ายเลยตอนนี้ ไม่รู้ทำไมตัว2ตัวนี้ตัวแจกต้องมีปีกนะ เดี๋ยวต้องดูว่าใส่โค้ดเปิดกระชาแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกโจรผ้าเหลืองแหละหัวเหลืองๆเดาเอานะฮะ ก็ถือว่าทำโอเคนะฮะภาษาก็ เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน ว่าแปล skill ตรงๆหรือเปล่าเนี่ย นี่ 1-4 จุดรียังไม่โผล่นะฮะอันนี้ยังจัดตำแหน่งอยู่นะครับผม อัปเกรดเพิ่มเติมทักษะนะฮะโอ้โห อันนี้เป็นตัวหลักหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมีทักษะอย่างนี้ด้วยนะฮะ อัพเลเวลนะฮะ เลือกสอนนะครับ 1-4 แล้วก็ นะฮะ ดู อันนี้เลยครับใส่โค้ดเลยดีกว่า รหัสของขวัญน่าจะอันนี้อุ้ย โอ้ต้องระดับเลเวล6ครับถึงจะใส่ได้ครับเวรกรรม4อยู่เลย <laughs> โอ้ไหลเนาะ ไม่น่าเลย อ่ะ เดี๋ยวทำตามมันสอนไปเรื่อยๆครับน่าจะเวล6ไวๆนี่แหละ กล่องเกิ่งก็ไม่มี ชุมชนอ๋อนี่ ภารกิจ ยังไม่ปลดอีกนะฮะโอ้จะไปเวลไงอ่ะ ไปก่อนครับไปก่อน <laughs> ไปด่านก่อนครับ เนี่ย น่าจะจบด่านหนึ่งเลยมั้งถึงจะใส่โค้ดได้นะ ไปเยี่ยง สวยงาม แจก2ตัวนี้เนี่ยก๊กเดียวกันด้วยนะ ไปต่อครับผมเพื่อความรวดเร็ว อยากใส่โค้ดเปิดกระชา นี่ได้แค่คูณ2อยู่ครับใช้ไปก่อน ก็ถือว่าใครเป็นสาวกสามก๊กก็ไม่ควรพลาดนะเนาะ ของดีอ่ะ มีภาษาไทยด้วยสโตร์ไทยเติมได้เลยนะ เฮ้ยไหวปะเนี่ย โป๊ะนะฮะ มันก็ไม่ได้เก่งนะช่วงแรกๆเรามีแค่2คน แต่ว่าถ้าจะให้เร็วจริงๆแล้วก็อัพให้หมดเลย เพราะยังไง2ตัวนี้มันต้องพาเราแบกไปตั้งด่าน1ด่าน2อยู่แล้ว เกมมันพาเราอัพกักไว้นะครับผม นี่ได้แล้วเวล7แล้ว ได้เศษมาด้วยนะฮะ ไปใส่โค้ด เดี๋ยวยังให้อัพอยู่นะฮะ นี่เพิ่มดาวนะฮะ เพิ่มดาวก็ใช้แค่นิดเดียวเองนะครับผมเนี่ยขึ้น3ดาวแล้ว ไม่ต้องใช้ตัวผสมเลย ตรงนี้ครับเหมือนเดิมนะฮะใส่รหัสของขวัญตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ โค้ดแม่งไม่ซ้ำกันเลยวะ เดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกัน ดูว่าจะได้ตัวอะไรนะ เผื่อใครเบื่อเกมอื่นนี่ได้10ใบแล้ว จะได้มีเกมเล่นเนี่ย วันนี้เกมค่อนข้างจะมาเยอะพอสมควร อันนี้ก็กดไป เฮ้ย แจกตัวจิวยี่เหรอ โอ้โห สวยเลยท่านของแท้ด้วย คู่ไก่นี่เนาะ แต่ตามในวรรณคดีมันไม่ใช่จูตู้นะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่หวงไข่ชื่ออย่างนักบอลเวียดนามเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้แจกอย่างนี้เลย สวย เซิร์ฟ2เลยครับ ตอนนี้เซิร์ฟ2ล่าสุดเนี่ยใครจะเล่น อันนี้ อ้าว ไม่มีอยู่ได้ไงวะ รหัสผิดมั้งเนี่ยครับ น่าจะหมดอายุอ่ะ โอ้โห นี่ได้10ใบดาบด้วยนะ ดูนะมันจะแจกเยอะแค่ไหนเนี่ย20ใบแล้ว อันนี้โอ้ย อันนี้น่าจะเป็นใบเลือกธาตุนี่ เดี๋ยวนะ ช้าหน่อยขอโทษทีนะ มันชอบติดไอ้จุดๆมาด้วย <laughs> โอเค ได้ประมาณ20ใบอ่ะ แล้วก็ อันไหนแล้วเนาะ <laughs> จำไม่ได้ว่าไหนวะ เฮ้ย เปิดกระชาไหนวะ เอาดูกระเป๋าก็ได้ครับ ง่ายๆ นี่ไอ้ใบนี้30ใบเนี่ย ตึงๆ เนี่ย ฉากเปิดเหมือนแฟนตาซีเลยอะ สามก๊กแฟนตาซีเลยเนี่ย ใครมาประกาศขายอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เวอร์ชันนี้ นิยมมีปีกเว้ย ไม่รู้ใครนะ อ้าว ไอ้นี่ก็มาเว้ย <laughs> เอาโห ผมอะไรจะดวงดีขนาดนั้น เฮ้ย ไทซูจู้ก็มา อ๋อแต่ว่าไอ้พวกไทยซูจู้ไอ้พวกนี้เป็นม่วงนะฮะ นี่ได้ทองตัวเดียวเนี่ย มาแล้ว มีแซ่ด้วย เขาคือใคร เฮ้ยโอ้โหดวงดีมากเกมนี้ผม โอ้ อันนี้ไม่ใช่ตัวทองแต่อันนี้ตัวทองเนี่ย อันนี้ใครวะ อันนี้ ไอ้นั่น โอ้ได้ซ้ำเนี่ยโอ้โห ดวงโคตรดีนะเอ้ยมันเกมมันไม่เกลือนะออกง่ายมาก แล้วก็รับตรงนี้ด้วยนะ เศษนะ ไปดูตัวใหม่ดีกว่าเรา จัดทีมนะ จิวยี่แจกของฟรี น้องคนนี้มีดาว แท้งตัวนี้ อันนี้ลงหลังไป ไม่เอาก็ได้นะเป็นโก๊กเป็นโก๊กไปนะ จัดแบบมั่วๆไปก่อน อันนี้น่าจะเชิงจะเก่งนะอัพก่อน ผมจะอัพแบบปื๊ดเดียวเลย ได้แค่เนี้ย <laughs> เจาะทะลุอัพขั้นนะฮะ แค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะเก่งเกินนะฮะเอาลองทีมลองตัวละครก่อนจิวยี่เจ๋ก็ไม่ใช่ย่อยนะฮะ ทำไมไม่ได้กวนอูวะ <laughs> เนี่ยโอ้โหออกเร็วด้วยตีเป้าเดียวตายเลยนี่แท้ง จิวยี่ โอ้ตัวเก่งๆมีปีกทุกคน <laughs> ทุกคนเลยอันนี้แทง อ๋อนี่ฮิวได้ด้วยนะครับ โอ้ใช้ย่อยนะก็เอาไปเล่นกันนะสโตร์ไทยงานดีมากๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม